อีกสักข้อเลยนะครับน้อง ประภัสราคิดวิธีหาความสูงของเสาธงครับโดยใช้กระจกเงาครับ กระจกที่เราใช้ส่องหน้าถูกไหมประภัสราวางกระจกเงาหงาย ในแนวราบบนสนามหญ้าแล้วเดินไปยืนที่จุดจุดหนึ่ง ซึ่งมองเห็นยอดเสาธงในกระจก ถ้าประภัสราสูง 1.68 เมตรระดับของดวงตาอยู่ต่ำกว่าศีรษะ 8 เซนโอ้โหน้อง ระดับของดวงตาอยู่ห่างจากศีรษะ 8 เซน กระจกเงา วางห่างจากโคนเสา 6 เมตรประภัสรายืนห่างจากกระจกเงา 1.2 เมตรเสาธงอยู่สูงเท่าไหร่โอ้โหข้อนี้ให้เราคิด ระดับสายตาด้วยนะน้องน้องถ้าน้องสูง 1.68 เมตรนะน้องแล้วเนี่ยน้อง ระดับสายตาเนี่ยต่ำกว่าศีรษะอยู่ 8 เซน น้องก็ต้องเอา 1.68 เนี่ยไปลบ 8 เซน 8 เซนคือ 0.08 ลบไปแล้วได้ 1.6 1.6 นี่คืออะไร ระดับสายตา ของประภัสรา 1.6 เมตร เพราะฉะนั้นรูปที่พี่จะวาดข้อนี้เนี่ย พี่ไม่เขียน 1.68 แล้วนะไม่เขียนแล้วนะน้องวาดเพิ่มขึ้นมา 1.68 แต่นี่คือ 1.6 น้องครับ 1.6 พร้อม สามเหลี่ยมคล้าย สามเหลี่ยมคล้าย เสาธง ไอ้นี้ 1.2 ไอ้นี้1 โทษทีครับไอ้นี้ 6หาความสูงของเสา x พร้อม x x คือใหญ่ ใหญ่ต่อเล็กเท่ากับใหญ่ต่อเล็กใหญ่คือ x เล็กคือ 1.6 ใหญ่ต่อเล็กเท่ากับใหญ่คือ 6 เล็กคือ 1.5 ตัดทอนเลย 1.6 คูณ 5 ได้ 8 คำตอบข้อนี้คือ 8 เมตร น้องๆครับสิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือคนที่จะเก่งคณิตศาสตร์แล้วก็คนที่ยังมีพื้นฐานดีคณิตศาสตร์ได้เนี่ยจะต้องทำโจทย์เยอะนะครับตลอดเวลา 19 วันน้องตั้งใจเรียนดีมากเลยนะครับทุกคนนะแต่ถ้าใจดีกว่านี้เนี่ยคือน้องจะต้องกลับไปทบทวนนะครับและศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะครับในคู่มือในหนังสือเรียน แล้วก็ที่โรงเรียนในห้องสมุดและเดี๋ยวในเว็บไซต์พี่เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะสามารถช่วยน้องได้นะเดี๋ยวพี่จะพยายาม เอาข้อมูลที่เป็นสาระเนี่ยลงไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกคนมากที่ตั้งใจเรียนแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายครับขอบคุณทุกคนมากครับ ค่อยเจอกันครับน้องมีอะไรโทรมาถาม